น้องหลบสายตา
ไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดว่ะแม่งถ้าไฟแรกเราอุ้มได้มันเป็นอย่างงี้นะเว้ยเพื่อน
พี่ไอผมพูดเห็นเห็นด้วยพี่
ไฟ40แม่งมาให้ห่อ20น่าเบื่อว่ะ
อ้างครับอ้างเลยเราต้องพูดไปครับ
เราต้องอ้างหมด
เราต้องพูดถูกกระทำ
มาแล้ว
แล้ว
โอเคไม่ต้องรอใครแล้วนะครับ
ปอมว่ะ
ก็เบื้องต้นนะครับทาง Family นะครับขอแจ้งสกอร์ก่อนนะครับ ของ Arena Fam นะครับ Arena Fam 32-0นะครับ
ศูนย์เลย
น้อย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 
ไม่ขอถามหน่อยครับพี่โนสมมติถ้าผมไปบ้านเขาเนี่ยแล้วผมโดน50เคสเนี่ยเท่ากับผมแพ้ใช่ไหมพี่
ก็ต้องดูคะแนนรวมมั้ง
อ๋อคะแนนรวมก็คะแนนอุ้มไม่ใช่หรอ
ใช่
โอเค
ก็สำหรับตอนเริ่มแรกที่เกิดปัญหาอันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ทางทางแฟมกับทาง ATK มีอะไรจะคุยกันไหมครับก่อนที่จะให้แยกย้ายไปพักผ่อนครับ
สนุกมากขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับสนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณลุงด้วยครับ
เสียงใสใช่ไหมเสียงใสใช่ไหมเสียงใสใช่ไหม
ยิ้มเลยดิยิ้มเลยดิ
ยิ้มเลยแก่แม็ก
ยิ้มเลยดิ
แก่แม็ก
เจอกัน เจอกันซัมเมอร์ครับผมพูดแค่นี้แหละ
ไม่กลัวอยู่แล้วมีเวลาหลายเดือน
ได้ให้เวลาเลยให้เวลาเยอะ
ๆไม่กลัว
ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
พวกกูชนะด้วย
ผมไม่มีทางครับผมบอกเลยผมมั่นใจ
เสียงว่ะ
ทำไมครับทำไมเอาคนชนะเขาก็ต้องบัฟอยู่แล้ว
ตอนแรกถ้าพวกผมอุ้มได้เป็นอย่างนี้หรอก
จริงครับไปได้
ไม่เป็นไรเว้ยโอเคเว้ยเราสู้ได้เว้ยไม่เชื่อกูเราไหว
ชนะอวยสู้ต่อไปโอเค
แยกย้ายพักผ่อนได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากครับ
บางวัน
ดุดเนื้อดีกว่าเว้ยส่วนชาดีกว่าส่วนชานอนดีกว่าเว้ย
บางยาวเลยเพื่อนบางยาวเลย
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณครับลุง
ได้ว่ะ
เสียงใสเลยนะลุง
เสียงหวานเชียวนะ
เสียงหวานเลยนะตาแม็ก
ตาแม็กเสียงหวานเชียวนะ
หวานไปแล้วก็ชนะพวกมึง
ไว้เจอกันพี่ไว้เจอกันเดี๋ยวผมจัดเต็มระบบให้เลย
เสียงว่ะ
ไปไหนเพื่อน
ที่ตีน้อยไหมเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยมึงอะ
ไปไหนลุงไปไหน
มึงขึ้นรถมาดิ
หาอะไรกินไหมแถวนี้ก็ได้
ไปลุงจะเอาผมไปฝั่งไปเนี่ยไม่ไป ไม่เอา
แล้วมีคนรอมึงอยู่มึงไม่อยากไปดูหรอ
ไปกับเขา
ก่อน
ไม่เอาครับกลัวไม่เอา
มา นี่มันฝังมึงไม่ได้แล้ว
โอเค
ที่นู่น กูต้องไปฝังมึงที่นู่น
ผมเตรียมหลุมไว้แล้วกัน ผมรับไม่ได้ลุงกินไข่อะรับไม่ได้
ไอ้เนี่ยตอนไอ้เนี่ยไฟแรกอะถ้ามันไม่เกิดปัญหามันอาจจะเกมเปลี่ยนก็ได้ เกมแรกเฉยๆมัน หอบเปไม่ได้อะ เกิดปัญหาแค่ตรงนั้น
ผมโง่ไงไม่รู้ไงว่าต้องรีบห่อเนี่ยยืนแอคบัฟ
ใช่มันต้องรีบห่อคือจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันคือต้องรีบห่อไว้แต่พวกมึงได้มึงมัวแต่บัฟไง มึงลืมมาแล้วเหรอ
หลงระเริงไปหน่อย
มามึงลืมมาดิ
โอ้ตอนนั้นไม่น่ามีมั้งตอนผมเล่นนะยังไม่มีมั้ง5 นาที
มี
แล้วเหรอ
มีมีแล้ว เหมือนกัน
ไปไหนเนี่ยลุง นี่ลุงไปไหน
ไปที่มึงไงนี่ไง
อุ้ยไปทำไมอ่ะเอ้า
เดี๋ยวกูไปที่บ้านมึงเดี๋ยวกูพามึงมาที่นี่แหละไม่ต้องกลัว
อะไรอ่ะ ไหนจะไปเจอใครไหนอะไรเอาหลอกแยะ
ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
อยู่ตมเลยนั่นนะ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งดอบอดิ
อะไรอีกอ่ะ
เอ้าไม่อยู่เหรอวะ หลุมมึงหลุมไหนวะชัก หลุมไหนวะ
ไม่มีแล้วผมไม่ตายผมฟื้นไปแล้วยังไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้ยไม่อยู่แล้วมันไปแล้วจะได้ มึงไงกูไปส่งไหนนะนั่นดีๆปะ
ตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นกระหลัก
ออกนี่ก็ได้มึงออกหลุมศพก็ได้ เดี๋ยวกูมาฝังมึงตอนที่กูไปบ้านมึง เดี๋ยวกูไปขุดรอนะกูขอไปดิไอบอลไปแล้วกูขุดรอเลย
โอเค อันนี้ผมชนะลุงลงแทนนะ
ได้เอาดิเดี๋ยวกูลงแทน
โอเคพูดแล้วนะ
มึงให้เขาขุดไว้รอเลยไหมล่ะเดี๋ยวกูไปลงเลยเอาวะ แต่ถ้ากูชนะมึงต้องลงนะ
ได้
มึงทำป๊อปตรงนี้ได้ไหม
ได้
มึงทำตรงนี้มันเป็นหลุมแล้วมึงก็ไปนอนนะแล้วมึงให้พวกกูยืนฉี่โอเคป่ะ
ได้มีปัญหา
โอเคโอเค
แล้วลุงแพ้ลุงโดนนะแลกกันนะ
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวกูไปลงให้พวกมึงฉี่เลย
โอเคได้ครับ ถือว่าเดิมพันนะ
เดิมพันอยู่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวมันมีคนบอกว่ามีคนกำลังมารอก่อนไหมล่ะ
ใคร
ไอ้ตอส
โหมันน่าจะซ้ำยับเลย
มึงรอมาก่อนดิมึงรอมาก่อนดิ
ถ้ามันซ้ำผมแม้แต่แอะเดียวผมออกกันนะ
ว่ามันไม่ซ้ำมันเปลี่ยนไปแล้ว
โอเค ไม่น่าเหลือ กูคือยูทีรอเลยกัน กูพิมพ์รอละ <laughs> ถ้ามันซ้ำกูไม่ได้เดี๋ยวกูออกกันนะเฮีย อีกนานไหมครับลุงรู้สึกอยู่นี่เริ่มอึดอัดจริงๆเลย
มึงรอก่อนดิเดี๋ยวมันก็มา ที่ประเทศมึงเรียกปะหลุมศพชักนมอ่ะ
รออะไรอ่ะ เรียกกันทุกที่แล้วมั้ง
มันไปแล้ว ไอ้ชัก ออกนี้เลยก็ได้
ขอบคุณครับลุงเจอกันครับ
โอเคเจอกันน้อง
โอ้เสียลมว่ะเอีย กูลงหลุมอีกแล้ว แก๊งกูมันโง่อะไรเล่นไม่ชุบกันไว้สัตว์ เก่งแล้วไงอะเก่งแล้วไม่ชุบเพื่ออะไรอะเก่งทำไมก่อน เฮ้ย